เนื้อใสๆเลยนะ
ใกล้บูดแล้ว
บูดที่ไหนมันใสขนาดนี้สดจะดิ บูดก็ต้องขุ่นๆดินี่ตัวใสกิ้งเลย
กระดองหอยน้อย ปูน้อย ปูเท่าแตดอะ แตดหมานะ ก็มันเล็กจริงๆพี่ หนูได้ปูเล็กมากเลยอ่ะวันเนี้ย
เล็กแต่สดนะ
จะกินสวัสดีครับ Wake Up Skin สเปรย์ล็อกเมคอัพ แต่งหน้าเสร็จเจ๊ใช้สเปรย์ตัวนี้ ล็อกหน้าทั้งวันไม่มันไม่เยิ้ม เด้งตลอดวัน ดุน สดชื่นเข้าตาได้ไม่เป็นอันตราย สามารถสั่งซื้อได้ ไลน์ ไอ จี Facebook สั่งเลยค่ะ และจะสวยเป๊ะเหมือนเจ๊กี้
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน ยำครกจกกีเหมือนเดิมนะ วันนี้เจกีมาเองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทักทาย น้องบีทในร้านกันนะครับ นี่ลูกค้าเข้าแล้วรถเพิ่งจอดนะ ไปเดี๋ยวเข้าไปทักทายน้องบีทกันนะครับ น้องบีทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ อันนี้นี่ให้ดูนะครกแรกเลยนะ หุย เมนูอะไรครับนี่
เอาผมเอาผมเอาผมผมเพื่อนไหนนะ
เดี๋ยวมาดูนะว่าเป็นเมนูอะไรนะครับ วันนี้ตองนวลก็สวยนะ ตองนวลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้สวยจริงสวยจังนะ
หน้าเหมือนหมาสวยได้ไง
<laughs>
โดนแต่วันเลยละวันเนี้ย
โดนละหนึ่งช็อต
วันลบไปไหนอะวันเนี้ย
เอา เอาชีฝรั่งให้หนู
คนลบเขาอยู่บ้านสิเขาเขาไม่เคยออกมาหรอก
วันลบมัน ไปหาเมียมันแหละ
วันนี้ร้อนมาก
ร้อนร้อนยันเท้าอ่ะ
เปิดเมนูแรกเป็นจกกียกร้านนะครับ เดี๋ยวให้น้องบิ๊กเตรียมของกันเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
ร้อนไม่มีลม
ไม่มีลมเมื่อวานยังมีลม วันนี้นะเรามาจอดกันอยู่หน้ากรมเจ้าท่าส่วนภูมิภาคที่หกนะครับ
Safe zone ตรงนู้นเขาไล่แล้วสงสัยก็คงไม่ได้ไปตลอดชีวิตแล้วแหละ แอบไปตอนสองทุ่มได้อยู่
เขาจอดกันอยู่เต็มเลย
ก็หนูไปถามแล้วหกโมงมันก็มา
หกโมงมาใช่ไหม
ใครจะขยันย้าย
อืม เราอยู่งี้ดีกว่าสบายใจสองทุ่มค่อยไป โอ้โหลมไม่มีจริงๆวันนี้
ตัวเองมาจากไหนอ่ะ แต่เดี๋ยวหรอ มาไกลนะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
พี่ประรวนอยากกินมากมาหาวันอังคารก็ไปเจอติดมา
วันอังคารอย่ามาครับวันอังคาร แต่อังคารเมื่อกี้ขายเนาะ อังคารเมื่อกี้ไม่ได้หยุด
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วหยุดเยอะ
อาทิตย์แล้วหยุดทั้งอาทิตย์
ตามด้วยน้ำปลาร้า
ปลาพระบิดา
พระบิดาแล้วเหรอไม่ใช่ป่าช้าแตกแล้วเหรอ
พระบิดาสอนไงประชาเลยแตก
อ๋อ อืม
ชิมหน่อยเอ้ย เอ้ยคือบอกตาชมพู่แท้
นี่ตองนวลเป็นคนชิมนะ เป็นไงตองนวล
ไม่หวาน
เหมือนขาดอะไร
ไม่หวาน
เพิ่มหวานนิดนึง
ได้ โค้ชแรกมันเป็นอย่างนี้แหละไอ้ปอบเอ้ย
พอดี ไม่เผ็ดมากกำลังพอดี
พอดีเนาะ ผ่าน ผ่านแล้ว
กำลังพอดีไม่เผ็ดมาก
<laughs> กูว่าเสียใจ เดี๋ยวขอรับมีดก่อนเนาะ
นี่ที่รับมีดเป็นยังไง สุดเท่
แม่หมวยไม่มาเหรอแม่หมวย
<laughs> เมื่อวานก็หลอกให้รอนะ
เมื่อวานหลอกให้หนูรอนะ
นี่เดี๋ยวมาดูนี่วัตถุดิบนะครับจัดเต็มนะวันนี้
กล่อง ใช่แน่หรอ
<laughs> ตองนวลผิดสูตรแล้วตองนวล นี่เรามาดูจกกียกร้านก่อนนะครับ
สามไข่ก่อน
อ๋อสามไข่ก่อนนะครับ ไข่ปลาเลเซียวน้องบีทนี่ ใสมากนะต้ม แบบน่าทานมากนะครับ เม็ดก็ใหญ่นะครับวัตถุดิบค่อนข้างดีเลยนะครับ
วัตถุดิบดี ไม่ใช่ค่อนข้างดี พูดใหม่
วัตถุดิบดีครับ
ใช่ ค่อนข้างดีแสดงว่าไม่ดี
อืม <laughs>
อืม
นี่ตามด้วยจกกียกร้านเลย
ดูดิไข่เท่าไข่ไข่คนอ่ะเหมือนกล้วยเลยอ่ะ กล้วยกล้วย พูดอะไรอือ
นี่ดูไข่ปลาเป็นยังไงเม็ดโตๆเลยนะครับ
ไข่ปูก็เป็นเม็ดนะครับวันนี้
ไข่ปูเป็นก้อนเลยนะวันนี้นะ
วันนี้ปลาหมึกไมโคร
นี่ปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก
หอยแครงก็ตัวใหญ่เท่าบ้าน อันนี้
หอยแครงวันนี้สวยมากนะครับอืม อืมเอา <laughs>
กุ้งสด
ตามด้วยกุ้งสดเนื้อใสๆเลยนะ
ใกล้บูดแล้ว
บูดที่ไหนมันใสขนาดนี้สดจะดิ บูดก็ต้องขุ่นๆดินี่ตัวใสกิ้งเลย
กระดองหอยน้อย ปูน้อย ปูเท่าแตดอะ แตดหมานะ ก็มันเล็กจริงๆพี่ หนูได้ปูเล็กมากเลยอ่ะวันเนี้ย
เล็กแต่สดนะ
แต่กินพอดีคำนะไม่ต้องตัดให้ ปูไม่ใหญ่เท่าใหญ่ของน้องรุ้หรอกน้องรุ้ปูใหญ่ อันนี้หมูยออุบล
นี่น่ากินไหมเอ่ยทุกคน
หมูยอ
นี่
จุก
จุกมากนะ อืมหอยนางรมก็ตัวใหญ่ๆเลยนะอืม
กินได้หลายคนมากเลย
สี่คนนี่ไม่รู้จะหมดไหม
ไม่ไหว ไม่หมดหรอก
สี่คนไม่รู้จะหมดหรือเปล่าครับ
วันลูกค้าซื้อไปกินสี่คนแกบอกแบ่งกินสองครั้ง
อืม
ได้แมลงวันให้ด้วยนะ
ตามด้วยน้องม่อนน้องม่อนนะครับนี่น้องม่อนมาแล้ว นี่ไปแล้วนะครับ นี่ของลูกค้ามาจาก ฉะเชิงเทรา
แปดริ้ว
แปดริ้วนะครับ
ยำครกจกกีจกกีค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสอง มองกล้องหน่อยดิ
ผมจะไปกินข้าวบ้านแกอยู่
นี่ต่อด้วยยำสี่ไข่ โอ้ยเขาเห็นที่ไหน
ไอ้เกียร์ถามว่าอะไรดีคะวันนี้
เขียนนะลูกเขียนเขียน
อืมไม่เอา
ลองลองชิมหน่อย
ตองนวล เล่นดัมมี่ไหม
นี่
โอเคแล้ว
โอเคแล้ว
พรุ่งนี้เตรียมมาถ่ายเลยคนเยอะร้อยเปอร์เซ็นต์ คอยดูหนูจะทำอภินิหารคนเยอะให้ดู
นี่
จิ๊บจิ๊บเรื่องแค่นี้ แค่หนูขี้เกียจเฉยๆช่วงนี้หนูก็เลยไม่ทำ
ทองนวลรับบิลหน่อยลูกทองนวล
จ้าแป๊บนึงนะลูก
เป็นสามไข่นะ
สี่ไข่ค่ะ
ขอสี่ไข่นะครับ
คุณไม่เคยได้ เมื่อกี้ชิมยัง
ชิมแล้วพอดี
โอเคไหม
พอดีพอดี
พอดีเหรอ
เป็นไข่แดงนะครับ ไข่แมงดาช่วงนี้ยังไม่มีนะครับ แมงดาขาดตลาดนะ
หอยแครงอวบอ้วน โอเคนะหนูเนาะ
โอเคครับ
ราดเลยนะครับ
อืม
โอ้ ตัวเองเอาช้อนด้วยเนาะ ค่ะ ของตัวเองเป็นสามร้อยห้าสิบบาทนะ
ต่อด้วย
ยำปูม้ากับยำไข่ปลาเซียว
ยำปูม้ากับยำไข่ปลาเรเซียว
เผ็ดมาก ตอนร้อยห้าสิบ นี่เป็นแบงค์พัน ไปซื้อน้ำก็ได้แบบ
พูดเลยนะ
สามร้อยห้าสิบเลย
สามร้อย แล้วเดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้
นี่เรามาดูมุมนี้มั่ง ต้องนวลชิม
ชิมไปแล้วก็บอกกุศลาทำมาด้วยนะ
อุ้ย
พอดี
พอดี <laughs> กว่าจะออกได้นะ ลุ้นแทบตาย อืมยำปูม้า เห็นปูม้าตัวเล็กๆอย่างนี้บอกเลยนะว่าหวานมากนะครับ เป็นปูหน้าบ้านนะ เป็นปูบ้านเลยนะครับ
หน้าบ้าน
เขาหากันหน้าบ้านนี่ไง อืม ถ้าปูนอกจะตัวใหญ่ เขาเรียกปูในบ้าน ปูในเขาเรียกปูใน
มันหวานนะ
นี่ หวาน พวกนี้หวาน
หวานจับๆเลยอ่ะ หวานสะพรึงอ่ะ
อืม
ไข่ปลามีเหลืออยู่ป่ะในถุงหนู
ดูเมนูได้เลยครับ
ดีหมดแล้ว
ใช่หมดแล้วเหรอ ต้มไปสองเลยเนาะ สองร้อยสี่สิบ
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ครกนี้นะครับ เป็นเมนูอะไรปิดท้ายครับน้องบีท
ยำไข่ปลาเซียวกับสามไข่นะคะ
ไข่ปลาเลเซียวกับสามไข่นะครับ เมนูในกระป๋องนะครับ
จ้า สองถ้วย
ร้อน
เอาพัดลมเป่าไก่ไม่เป่า
หนูจะทักไปเพจที่นี่ชลบุรีอยู่ ให้เขาลงโพสต์ให้ไม่ต้องมาถ่ายหนูหรอก
เดี๋ยวมาเอาพาลูกไปเล่นก่อนเดี๋ยวจ่ายตังค์ไว้เลย
น่าจะ
เออพาลูกไปเล่นข้างในก่อน
หมูยอไข่แดงเค็ม
ตรงนั้นมันไม่ให้ขายเหรอตรงเดิมอ่ะมันทำอะไรของมันอยู่อ่ะ
<laughs> มันก่อสร้างแต่
แต่เดี๋ยวมันก็ให้ไปขายเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่น่าจะให้ขาย
อ๋อเหรอ
ใช่
กระจัดกระจายกันไปหมดเลย
มันกระจาย
เอาแปดสิบบาทเพิ่มไหลบัวแล้วก็ต้องเป็นเก้าสิบบาท
เก้า
ไหน
ไม่เป็นไรไหลบัวเหลือไหมอ่ะซื้อไปแล้วไม่มีแล้ว ไม่ไหลบัว
จ้ะอันนี้นะอันนี้จ้ะ
ของคุณพี่เขาอ่า สามร้อยยี่สิบบาท เราจะซื้อน้ำก็ได้อีก ราดไปเลยหรือแยกน้ำคะ
ราดไปเลยค่ะราดไป
อืม ต่อด้วยสามไข่ ผ่าน นี่ ความน่ากินนะครับนี่ โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล
ชน Channel
ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ น้องบิ๊กขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ไปแหลกข้าว